หิมะขาวเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน Good morning Philip. Good morning นะ
Fikon har ni det?
Vad sa du?
Fikon.
Fikon. Ah, den. Fikon fest, eller? Den fikon.
Jag har nog haft
Ja. Ah, kavlingar.
Jag har det.
Vi har.
เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ข่อยเอาของกลับบ้านหลายข่อยหนักข่อยเลยเอารถแก่ Merry Christmas.
Merry Christmas!
Merry Christmas Santa.
Merry Christmas! <laughs> God jul!
Jag ska lämna här. หนักของค่ะทุกคน <laughs> เอามาบ้านคักแน่ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ Merry Christmas ค่ะทุกคน มื้อนี้วันที่ 24 ธันวาคมนะคะ แต่ว่าคนประเทศสวีเดนเขาก็จะฉลองมื้อนี้นะคะ ยามมื้อแลงเขาก็จะมีงานปาร์ตี้กันฉลองคริสต์มาสค่ะทุกคน แต่ว่าข่อยนะก็ทำงานครึ่งมื้อนะคะ กับเพื่อนอีก3คน มื้อนี้ก็ เลิกงานบ่ายโมงนะคะ ข่อยหิวข้าวข่อยก็เลยกินฟ้าวกินนะคะทุกคน พอกินข้าวเสร็จแล้วก็เลย จิบกาแฟค่ะ ก็มี ช็อกโกแลตแล้วก็ อินทผลัมบ้านเฮานะคะ อยู่นี่เขาเอิ้นลาดดา แล้วก็ อันนี้บ้านเฮาก็จะเป็นเค้กนะคะทุกคน มาค่ะ มาจิบกาแฟนำข่อยนะคะ <laughs> จิบกาแฟจักหน่อยก่อนค่อยคุยกันนะคะทุกคน จิบกาแฟไปแล้วก็คุยกันไปนะคะทุกคน เมื่อวานนี้ข่อยเว้าเรื่องที่ ลูกสะใภ้ พ่อใหญ่ฝรั่งเป็นโควิดนะคะ เป็นรอบที่2ได้ค่ะทุกคน ปีที่แล้วนะก็ติดทั้งผัวทั้งเมีย ปีนี้ก็ติดอีกแล้วค่ะ ขนาดฉีด3เข็มแล้วได้ค่ะทุกคนนะ มันยังติดอีกเลย นี่แหละค่ะ เพราะว่าคนประเทศสวีเดนน่ะ เขาบ่ค่อยป้องกันนะคะ เขาจะบ่ค่อยใส่แมสนะคะทุกคน แล้วลูกไผ่เพิ่นน่ะก็ทำงานกับคนชราบ้านพักคนชรานะคะ มื้อนี้ข้อยก็เลยบ่ได้ไปร่วมงานคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าเพิ่นยกเลิกบ่มีงานปาร์ตี้แล้วนะคะ มื้อคืนนี้ข้อยก็กลับคืนไปอ่านคอมเมนต์ของ FC นะคะ ที่เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจมาให้ข้อยนะคะ ข้อยก็เลยไปอ่านพ้อคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่เขียนว่า แบบว่าเขียนแล้วก็เขาคุยกันต่อๆๆกันมานะคะทุกคน หมายถึงว่า สมมุติว่าคนหนึ่งคอมเมนต์มาแล้ว แล้วก็จะมีคนหนึ่งไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นั้นอีกนะคะ ข้อยเลยไปอ่านพ้อเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็เว้าเรื่องที่ข้อยน่ะไปเรียนน่ะเฮ็ดใบขับขี่นี่แหละค่ะ แล้วคนนั้นน่ะ คนที่เขียนคอมเมนต์ว่าตอนที่ข้อยอยู่กับพ่อใหญ่น่ะ คือทุกข์ยากลำบาก แล้วเป็นหยังคือมีเงินไปเรียนใบขับขี่ เพราะว่าการเรียนใบขับขี่นี่นะคือใช้เงินหลายจั่งซี้นะคะ มื้อนี้ข้อยก็เลยสิมาชี้แจงเว้าให้ฟังนะคะว่าข้อยน่ะเอาเงินไสมาเรียนใบขับขี่นะคะทุกคน ตอนแรกๆ แรกๆน่ะ ข้อยน่ะก็ได้อยากเรียนใบขับขี่มาแต่ใดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าข้อยก็มีปัญหาเรื่องทางการเงิน ข้อยก็เลยหยุดพักไปนะคะทุกคน แล้วมีช่วงหนึ่ง แต่ตอนที่ข้อยอยู่กับพ่อใหญ่ เพื่อนสาวข้อยนะ ก็เลย เพื่อนสาวข้อยคนจีนนะคะ แกไปสอบใบขับขี่ผ่าน แกก็เลยอยากให้ข้อยนะเฮ็ดใบขับขี่จะได้สะดวกสบาย เวลาไปหั้นมานี่บ่ต้องให้ตั้งแต่พ่อใหญ่ฝรั่งไปส่งข้อยไปรับข้อยนะคะทุกคน แกเลยโอนเงินมาให้ข้อยนะคะ โอนเงินมาให้ข้อยก่อน 10,000 แล้วข้อยก็เลยได้ไปเรียนนะคะ ไปโรงเรียนสอนขับรถนะคะ ในตอนนั้นข้อยกับพ่อใหญ่นะยังบ่ได้ทะเลาะกัน ยังบ่ได้มีเรื่องปัญหากันนะคะ ลาวก็พาข้อยไปโรงเรียนนั่นนะคะทุกคน จนครูนัดที่จะไปสอนขับนะคะ จนนัดมื้อนัดเวลานะคะ แล้วก็เลยมีเหตุการณ์ต้องได้เลิกกัน พอได้เลิกกันแล้วก็เลยต้องไป book off หมายความว่าไปยกเลิก แคนเซิลโรงเรียนเก่านะคะ โรงเรียนแรกนะคะทุกคน แล้วต่อมาข่อยก็เลยได้ไปโรงเรียนใหม่นะคะ โรงเรียนนี้อยู่คนละทางกับโรงเรียนเก่าค่ะทุกคน แล้วข่อยก็มาคิดเบิ่งว่า เงินที่ข่อยยืมนำเพื่อนสาวข่อย10,000นี่ ข่อยก็เลิกกันกับพ่อใหญ่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งข่อยก็เป็นคนขี้เกรงใจนะคะ เขาน่ะบ่เคยถามทวงข่อยดอกค่ะ แล้วข่อยก็บ่อยากที่จะติดหนี้แกนะคะทุกคน ในตอนนั้นน่ะข่อยก็เลยตัดสินใจกู้เงินฉุกเฉินนะคะทุกคน กู้เงินฉุกเฉินทางธนาคารนี่แหละค่ะ 30,000 แล้วก็เลยโอนคืนไปให้เพื่อนสาวข่อยโดยที่ข่อยบ่บอกแกนะคะ จนแกเห็นเงินในบัญชีแล้วแกก็เลยรู้ว่าข่อยโอนเงินคืนให้แกก็เลยว่าเป็นหยังเธอบ่มีเงินเธอ คืนให้ฉันยังไวแท้ให้เธอเรียนจบได้ใบขับขี่ซะก่อนจั่งค่อยคืนก็ได้ แกเลยว่าจั่งซี้นะคะ แต่ว่าข่อยก็ คือข่อยก็เป็นคนน่ะที่เว้าง่ายๆโลดว่า ถ้าเรามีปัญหาทางครอบครัวแล้วข่อยก็บ่อยากที่จะให้เพื่อนน่ะหนักใจเรื่องของข่อยนำนะคะข่อยก็เลยตัดสินใจกู้เงินแล้วก็ คืนแกนะคะทุกคนข่อยย้ายมาอยู่นี่วันที่ 22 กันยานะคะ แล้ววันที่ 25 เงินเดือนข่อยก็ออกพอดีค่ะทุกคน เงินเดือนหักภาษีแล้วข่อยก็ ได้เดือนละ 20,000 นะคะ รวมกับเงินที่ข่อยกู้เงินฉุกเฉิน 30,000 โอนให้เพื่อนไปก็ 10,000 ก็เป็นเงิน 40,000 นะคะทุกคนในตอนนั้น แล้วข่อยก็โอนกลับบ้าน หมื่นกว่าทุกเดือนนะคะ เป็นเงินไทยก็ 45,000 นะคะข่อยโอนเงินทุกเดือนไปเมืองไทยเดือนละ 45,000 ค่ะทุกคน เพราะว่าทางบ้านน่ะมีค่าใช้จ่ายอันนั้นอันนี้เยอะแยะ แล้วข่อยก็ ให้ลูกให้หลานนำนะคะ ลูกหลานเรียนหนังสือข่อยก็ให้คือบ่ได้ให้หลายนะคะ ให้คนละพันสองพันแต่ว่ามันหลายคนนะคะทุกคนมันก็เลยเป็นเงินหลาย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ข่อยก็มีเงินสดนะคะข่อยก็มีเงินเก็บเป็นเงินสด ตอนที่ข่อย ขายบลูเบอร์รี่นะคะ เพราะว่าเราได้เงินสดมาข่อยก็เก็บไว้นะคะทุกคน ตอนนั้นตอนที่ข่อยย้ายมาข่อยก็มีเป็นเงินสดอยู่นำมือนะคะก็อยู่ประมาณ 6-7 พันนะคะตอนนั้น แล้วข่อยก็เลย พอข่อยก็เอามาจ่ายค่าห้องค่านั่นค่านี่ตอนนั้นก็ซื้อของเล็กๆน้อยๆไปนะคะก็เบิดเงินเป็นหมื่นนะคะทุกคน ตอนย้ายมาอยู่ใหม่นี่หมื่นโครนนะคะ ก็ทั้งซื้อ หลายๆอย่างนะคะ ที่เราจำเป็นนะคะทุกคนทั้งจ่ายค่าเช่าห้องย้ายทะเบียนบ้าน ค่าอินเทอร์เน็ตค่าอันนั้นอันนี้มันหลายค่านะคะก็สิเบิดเงินอยู่ประมาณ10,000นี่แหละค่ะตอนนั้น พักจิบกาแฟ นั่นล่ะค่ะ ข้อยก็ใช้เงินก้อนที่เหลือจาก โอนให้หมู่คืนแล้ว แล้วก็เงินเดือนข้อยนะคะ แล้วต่อมาข้อยก็เลยคุยกับลูกชายข้อยนะคะว่าข้อยน่าสิเฮ็ดใบขับขี่ต้องใช้เงินหลาย ก็จะลดจำนวนการโอนเงินไปเมืองไทยลงนะคะ ข้อยก็เลย โอนไปเดือนละ 32,000 36,000 แล้วแต่เหตุการณ์นะคะทุกคน มาอยู่นี่ 3 เดือนก็โอนไปสองครั้งนะคะ เดือนนี้เดือนที่ 3 ข้อยก็สิโอนวันจันทร์นะคะ ว่าสิโอนแต่มื้อวานนี้ แต่ว่ามาเบิ่งเรทแล้วมันลดลงหลายนะคะ มันเหลือ 3.6 นะคะ ปกติแล้วมันจะทุกเดือนน่ะจะ 3.8 นะคะทุกคน เดือนนี้มันลงหลายก็เลยรอว่าจะโอนวันจันทร์หรืออังคารนี่ล่ะค่ะ เดือนนี้ก็จะโอนหลายแน่ เพราะว่า ที่บ้านเมืองไทยน่ะจะจัดงานปีใหม่นะคะ จะต้องให้ลูกไปซื้อของขวัญให้พี่น้องนะคะ ญาติพี่น้องหลาย แล้วก็ จะแจกเงินลูกหลานนำนะคะ เพราะเฮ็ดจั่งซี้ทุกปีนะคะ ก็จะโอนไปหลายแน่นิดหน่อยนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นจั่งซี้นะคะ เพราะว่าทางบ้านก็จะจัดงานปีใหม่ แล้วก็แลกของขวัญ เอาของขวัญ มาให้กันจั่งซี้นะคะ แล้วก็ ลูกๆหลานๆจั่งซี้ก็มาถ้ารับเงินนะคะทุกคน ก็ต้องเฮ็ด ทุกปีนะคะ แล้วก็ เอาเงินให้ แม่นะคะ ให้ยายอยู่บ้านพร้อมนะคะ ปกติก็ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ว่า ช่วงปีใหม่ก็จะให้เยอะเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ เงินที่ข้อยไปเรียนใบขับขี่ ข้อยก็บ่ได้จ่ายครั้งเดียวนะคะทุกคน ก็จ่าย มื้อต่อมื้อนะคะ สมมุติว่ามื้อนี้ไปเรียน เราก็ไปจ่ายเงินนะคะ มื้อใหม่ไปเรียน เราก็ไปจ่าย ข้อยก็อาทิตย์หนึ่งน่ะ ก็เรียนบางอาทิตย์ก็สองมื้อ บางอาทิตย์ก็สามมื้อนะคะทุกคน พอฮอดสิ้นเดือนเงินเดือนก็ออก เงินเดือนข้อยออกทุกๆวันที่ 25 นะคะ มันก็เลย แบบว่าบ่ได้ขาดบัญชีนะคะทุกคน ก็จ่ายไปเป็น คันให้จ่ายครั้งเดียวก็คงจะ บ่มีเงินจ่ายนะคะ ก็ทางโรงเรียนก็จ่ายมื้อต่อมื้อจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนนะคะ นี่ล่ะค่ะ ข้อยเลยเอามาแจกแจงให้ FC ที่สงสัยนะคะ เพิ่นว่า คือว่าทุกข์ยากลำบาก คือว่าบ่มีเงินแล้วเอาเงินไสมาเรียน ใบขับขี่ อยาก อวดติอิหยังซี้นะคะ ว่าการทำใบขับขี่นี่บ่มีเงินยังอยากมาอวดอิหยังประมาณนี้นะคะทุกคน ข้อยน่ะบ่แม่นคนขี้อวดดอกค่ะ ในชีวิตข้อยนี่ข้อยบ่มีแนวให้ผู้ใดอวดเลย เพราะว่าข้อยบ่แม่นคน ร่ำรวย ข้อยบ่มีของอิหยังที่สิให้ทุกคนอวดนะคะทุกคน ที่ข้อยอยากได้ใบขับขี่ก็ ข้อยก็มองไปทางอนาคตนะคะ หมายถึงว่าข้อยก็อยากไปหั้นไปนี่โดยที่ไปเปิดหูเปิดตานะคะ โดยที่บ่ต้องไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นนะคะ แล้วข้อยก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าช่วงซัมเมอร์นะคะข้อยก็อยากไปเฮ็ดงานพิเศษร้านอาหารนำเพื่อน แล้วก็ไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่หมากไม้ป่าแล้วก็อยากไปถ่าย YouTube สถานที่ต่างๆนะคะทุกคน นี่ล่ะข้อยก็เลยอยากมีใบขับขี่นะคะคันข้อยบ่เฮ็ดใบขับขี่ข้อยก็อยู่แต่นี่ไปไสมาไสบ่ได้คันไปหั้นไปนี่ก็สิอาศัยแต่คนอื่นนะคะอาศัยคนอื่นก็ต้องได้จ่ายค่าน้ำมันคือเก่านะคะทุกคนข้อยก็เลยว่าเอ้าเฮาคันเฮามีที่อยู่ในประเทศสวีเดนจนเกษียณไปยังเฮาจั่งค่อยสิบ่เฮ็ดใบขับขี่แต่คนอื่นเขาเฮ็ดก็เยอะแยะไปบางคนน่ะบ่มีงานทำเขาก็ยังเฮ็ดใบขับขี่เลยนะคะทุกคนนี่แหละค่ะข้อยเลยอยากมาเว้าให้ FC ฟังนะคะว่าข้อยเฮ็ดใบขับขี่ข้อยบ่ต้องการอวดค่ะข้อยต้องการที่จะมีอิสระในการเดินทางไปหั้นไปนี่นะคะอยากไปไสมาไสก็ได้จั่งซี้นะคะทุกคนข้อยอยากให้ทุกคนน่ะคิดอิหยังให้มันลึกซึ้งแหน่จักหน่อยอย่าคิดตื้นๆนะคะเพราะว่าคนแต่ละคนน่ะเขาก็มีจุดหมายมีความต้องการที่แตกต่างกันไปนะคะข้อยอยากให้ทุกคนน่ะมองถึงความจำเป็นของแต่ละคนนะคะว่าแต่ละคนที่อยู่เมืองนอกนี่การใช้ชีวิตมันแตกต่างกันมากมายเสียเหลือเกินนะคะบางคนมาอยู่ก็เป็นคุณนายเป็นแบบว่าบ่ได้ทำงานหนักบ่ได้ช่วยเหลือตัวเองซี้นะคะมีสามีรวยๆประคบประหงมอยากได้หยังก็ได้จั่งซี้นะคะทุกคนแต่ว่าบางคนสิเขาก็ต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อที่จะเอาตัวรอดต้องใช้ความอดทนพยายามมากมายเพื่อที่สิให้เจ้าของน่ะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็เพื่อที่สิหาเงินหาทองส่งทางบ้านเมืองไทยให้ญาติพี่น้องให้ลูกให้เต้าให้แม่ได้กินอิ่มหนำสำราญนะคะทุกคนก็บ่แม่นถึงกับอิ่มหนำสำราญดอกค่ะอยากให้ได้กินอิ่มเพราะบ่ได้ขัดสนมากมายอิหยังนะคะอันนี้ก็คือความฝันของข้อยนะคะจริงๆแล้วชีวิตข้อยข้อยบ่ได้อยากเฮ็ดหยังด้วยเพื่อตัวเองดอกค่ะข้อยอยากเฮ็ดเพื่อคนที่ข้อยรักแล้วก็คนที่รักข้อยนะคะมันเป็นความสุขนะคะถ้าเราเฮ็ดเพื่อคนที่เรารักข้อยบ่ได้คิดว่า จะต้องมีอันนั้นอันนี้มีเงินมีทองแล้วจะต้องซื้อนั่นซื้อนี่แบบมากมายมหาศาลเพื่อที่สิเอามาเฮ็ดให้เจ้าของโก้หรูหรูหราอันนั้นมันบ่แม่นทางของข้อยค่ะทุกคน ข้อยแค่อยากให้ครอบครัวอยู่ อย่างมีความสุขแล้วก็ได้อยู่ได้กินได้ คล้ายๆกับว่าบ่ถึงกับลำบากมากมายจั่งซี้นะคะอยากให้อยู่แบบ พอเพียงมีนั่นมีหยังก็กิน มีปัจจัยสี่ปัจจัยห้าจั่งซี้นะคะทุกคนแต่ตอนนี้นะมันจะมีปัจจัยหกนะคะ ปัจจัยหกก็คือ ปัจจัยห้าก็คือรถปัจจัยหกก็คือโทรศัพท์ <laughs> แต่โทรศัพท์นี่มันขาดบ่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นยุคดิจิตอลเป็นยุค ไฮเทคแล้วซุมื้อนี้ต้องใช้ โทรศัพท์นะคะ นี่แหละค่ะก็เลยอยากมาอธิบายให้ทุกคนฟังแล้วก็เข้าใจนะคะ ถ้าทุกคนน่ะได้เบิ่ง ชีวิตของข้อยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นก็จะรู้นะคะว่าข้อยน่ะบ่แม่นคนน่ะ อวดนะคะข้อยบ่แม่นคนแบบนั้น ข้อยบ่เป็นคนแบบนั้น 100% เลยค่ะ <laughs> ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะก่อนสิจากกันข้อยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย